สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy ภารกิจที่ 275 276 นะครับภารกิจที่ 275 ครับเราจะได้เจอกับผีเดินผีปะพิษแล้วก็ผีพุ่งนะครับแล้วก็เจอผีพุ่งตัวใหญ่ด้วยเล่นแบบ deathmatch สร้างได้ทันที control unit ได้ทุกรูปแบบ ความยากก็คือว่ามันจะมีผีพุ่งตัวยักษ์มาด้วยนี่สิไม่รู้จะสู้กับเขายังไงนะครับโอเคครับผมลองไปเล่นแบบไม่อัพ ไม่ซื้อไม่สกินก่อนเดี๋ยวขอชีวิตรอดในคืนนี้เก็บแร่กันก่อนดีกว่ามาถึงไม่ทำอะไรเก็บแร่ก่อนเลยครับงกครับแล้วเดี๋ยวเราเอาซอสบาดไปสักคนหนึ่งนะครับโอเคซอสบาดมาเอาไปจู้เขาเฉยๆเราสู้เป็นเราใช้อะไรสู้ดี นักธนูไหมเขาดงเขาเดทมากันเยอะนะครับเราก็นักธนูใส่เลยดีกว่าครับนักธนูล้วนอะไรแบบนี้นะครับมันมีผีพุ่งด้วยนะครับเราต้องระวังให้ดีๆเดี๋ยวเราจะถ่วงเวลาก่อนนะครับแล้วก็ให้เขาเก็บแร่กันไปเรื่อยๆนะครับ สะสม เงินให้ได้เยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะสร้างเป็น อาชิดอนออกมาทีเดียวเลยตอนนี้ยังไม่ต้องสร้างก็ได้เฮ้ยหรือสร้างเลยดี มันสร้างได้ทันทีอยู่แล้วนะครับค่อยๆเก็บสะสมอาชิดอนไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวอาชิดอนเรามาลุยถึงนี่เลยเหรอ ใจเย็นพี่ เราให้รับอยู่หน้าบ้านก็พอโอ้มากันแล้วครับ อิสผีพุ่งครับผม กลับเข้าบ้านก่อนครับหันกลับไปยิงดิชึบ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 โอ้โหยิงไม่โดนเลยครับขอบคุณมาก หน้าหงายกันเป็นแถวครับเรานะผีพุ่งพวกนี้มันยิงโดนยากมากนะครับ เออตายไปก่อน โอเคตายไปอีกหนึ่ง คนเก็บได้เราตายไปหนึ่งเหมือนกันนั่นน่ะ ล้มไปก่อนครับเจ้าผีปลาพิษเราก็เก็บลงเก็บแร่อะไรกันไปนั่นแหละโอ้โหมันมากันถึงนี่แล้วเหรอเนี่ย มากันเร็วมากเราต้องคอยระวังดูผีพุ่งดีๆ เราจะแพ้ผีพุ่งนะครับแพ้มากด้วย ถ้าผีพุ่งมาเอา Castle Archidon ยิงดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเสีย unit ครับแต่เป็นผีปลาพิษไม่มีปัญหาอะไรไหวอยู่พุ่งมาอีกแล้วครับ พุ่งมาอีกแล้วเราถอยครับ โอ้โหยิงแทบไม่โดนเลยครับโอ้โหหายไปหนึ่งครับคนเก็บแร่ตายเหมือนเดิมครับเอา Castle Archidon รับศึกแต่เขามากันเยอะนะเฮ้ยออกไปเลยเราพยายามเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับป้อมเลือดจะหมดอยู่แล้วครับ โอ้โหว่าอะไรกันนักกันหนาครับพี่ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าผีพุ่งตัวยักษ์จะมาเมื่อไหร่นะครับแต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆฆ่าเดทเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับผีเดินพวกนี้มันกระจายตัวเฮ้ยโหมาอีกแล้วครับ ถอยกลับบ้านครับ เดี๋ยวเราอาชิดอนคนหนึ่งไปยิงชึบไม่ตายอีกต่างหาก ตายไปแล้วครับเรานะตายออกมาตั้งรับสิ ยิงยันหน้ามันชึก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 โอเคก็ล่วงๆกันอยู่เยี่ยม เอาคนเก็บแร่รับศึกครับแทง คนเก็บแร่แทงให้หน่อยนั่นแหละครับ เยี่ยมมากนาทีนี้คนเก็บแร่ก็ต้องแทงแล้วเอา อ่ะเราบังคับเก็บแร่เองเลยก็ได้อะ โอ้โหมากันอีกครับตัวอย่างใหญ่ครับเอาสู้ยังไงครับเนี่ยเรา โอ้โหไม่ไหวครับ งั้นก็ต้องเล่นแบบอัพซื้อ skin เนาะเดี๋ยวพี่ยามใช้ skin นี้ดีกว่า skin น้ำแข็งครับเอ้ยมาอัพนักธนูอัพคนเก็บแร่แล้วก็อัพมงกุฎด้วยจะได้เงินเยอะๆเอาละเอาละ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ไปเหมือนเดิมซอสดาบไปเหมือนเดิมแล้วเราเล่นอาชิดอนเหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้มันจะแตกต่างครับเพราะว่าเราอัพมา มันจะเล่นง่ายมากง่ายเกินอะไรแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูมันอาจจะไม่ง่ายก็ได้นะมันอาจจะยากก็ได้นะครับเราอาจจะไปสบประมาทเขาเกินไปตอนนี้ผีเดินเขาก็ได้เริ่มเดินมาแล้ว เราก็ค่อยๆสร้างเป็นอาชิดอนรอไว้เลยครับเราไปจุ๊กก่อนพี่อาร์มอยากรู้ว่าเวลาเรายืนติดตัวผีปาพิษอะผีปาพิษมันจะปาพิษใส่เราไหมถ้าเป็นนักธนูมันไม่ปาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นผีปาพิษล่ะ อยากรู้ก็ต้องลองครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันมาละมาละมาละเนี่ยเรายืนติดตัวไว้อ๋อมันก็ยังปาใส่เราได้ครับ ไม่เหมือนอาชิดอนนะครับที่เวลาโดนยืนติดแล้วเขาไม่ปาใส่เราลองดูอีกทีนึงอะปาไหมปาครับ โอเคเอาเราตายเลยครับโถมัวแต่ test มัวแต่ทดลองครับโอเคนะธนูน้ำแข็งเราเพียบเลยครับถอยกลับบ้านก่อนครับผมชุบยิงหน้าเอาไม่โดนด้วย ใจเย็นพี่โอ้โหตายหนึ่งครับ ดีนะไม่ตายสอง โอ้โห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 พี่โอ้โหพี่ใจเย็นนะนักธนูน้ำแข็งเราครับยิงไม่โดนเลยครับตายไปก่อนหนึ่ง คนเก็บแรกมาหนึ่งที่เหลือเป็นอาชิดอนมาเวลาเรายิงเขาเขาจะติด slow นะครับ สำหรับก่อน้ำแข็งนะครับผมมันคือความสามารถของเขานั่นเอง ทีนี้เราก็มาลุยกันต่อได้ เป็นไงยังโหดยังเถื่อนชึบเรียบร้อยน้ำแข็งของเราโหดอยู่ มาแล้วครับปาพิษครับมาทำไมครับตายไปเลยครับผม โอ้โหคราวนี้เราสามารถสร้างนักธนูได้ไวมากเลยนะเงินเราเร็วครับคราวนี้ <laughs> เงินเราเร็วมาก มาแล้วครับ ด้วยสกินน้ำแข็งมันทำให้ติด slow โอ้โห เรียบร้อย ต่อให้เป็นผีพุ่งก็เถอะ โดน slow เข้าไปครับพุ่งไม่ออกเลยทีเดียว เนี่ยพออัพซื้อ skin แล้วมันก็ง่ายเกินแบบนี้ครับโอเคแต่ไม่เป็นไร ภารกิจประมาณว่า deathmatch แบบนี้ก็มันยากอยู่แล้วนะครับ โอเคถอยมาก่อนอย่าไปติดบ้านเขา อย่าไปติดรั้วเขาครับเดี๋ยวผีปาพิษเขาจะปาเราได้ฟรีๆโอ้นักธนูเราเพียบมาก พร้อมมากครับรับหน้าบ้านก็ได้มั้งเนี่ยแบบนี้ปล่อยให้เขาเข้ามาครับแถวหน้าแถวหลังแถวกลางเริ่มยิงครับ ติด slow กันเป็นแถวครับมาแล้วครับฝั่งนู้นครับผีพุ่งครับ โอ้โห โหดครับเฮ้ยโอ้โหแต่มีนักธนูเราตายเหมือนกันนะเรายืนประมาณนี้ไว้ยืนค้ำเข้าไปครับ ล่อเขาล่อเขา อย่าลืมว่ามันจะต้องมีเจ้าผีพุ่งตัวยักษ์มาด้วยนะครับ มาแล้วผีพุ่งตัวยักษ์ครับมันจะพุ่งไปไหนครับปาหอกครับผมชึก800เข้าหลังเรียบร้อย โอเคน่าจะจบเฮ้ยโอ้โหยังครับยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบพี่เขาบอกไม่ให้จบง่ายๆครับ โอ้มาแล้ว คราวนี้เป็นผีพุ่งตัวยักษ์ พุ่งกันมา3 5 ตัว5 ตัว5 ตัวโอเค ยืนยืนยืนยั้งยั้งเข้าไปโอ้โห ติดตัวแบบนั้นแล้วเราจะสู้เขาไหวไหมครับเนี่ย เฮ้ยไม่เป็นไรมันมีตัวที่ไม่ได้ติดเหมือนกันโอเคโอ้แต่ก็ตายไปเยอะนะน่ะผีพุ่งกับอาชิดอนนี่เป็นอะไรที่แบบว่าอย่าให้ได้เจอกันครับเราแพ้ทางเขาจริงๆนะมาเลยแล้วครับผมอะไรครับโอ้โหซอมบี้หินยักษ์ มาอีกเหรอ โอเค โอเค ไปสู้กับซอมบี้หินยักษ์กันดีกว่าครับ เรามีธนูน้ำแข็งครับ slow กันเข้าไปครับผีปลาพิษก็ผีปลาพิษเถอะมา ซอมบี้หินยักษ์ใช่ไหมซอมบี้หินยักษ์โดน slow ครับ สนุกแล้วครับ ขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่ตรงนี้ครับ ไปไหนครับมันนี่มันนี่พี่ ซอมบี้หินยักษ์โดน slow ได้อ๋อ ได้แหละเดสมันก็ตีเราไปเนาะก็ตีไปแล้วกันนะเราไม่ว่าครับเราใจดี เราไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเฮ้ยจะตีกันสองตัวอย่างนั้นเราก็เจ็บเหมือนกันอ้าวซอมบี้หินยักษ์ตายจบก็ต้องอัพซื้อ skin จนได้เนาะเอาละครับ 2.5 จบนะครับผมก็ต้องใช้ skin ช่วยนิดหน่อย แล้วก็อัพช่วยนิดหน่อยนะครับเอาไว้ไปดู 2.6 กันบ้างภารกิจที่276ครับทำลายรูปปั้นศัตรูเจอกับเกาะคนป่าครับ control unit ได้ทุกรูปแบบยกเว้น spearton ครับแล้วก็ป้อมจะยืนล้ำด้านหน้านิดหน่อยประมาณนี้เอา skin ออกก่อนเราไม่สามารถใช้ spearton ได้นะครับเขาไม่ให้เราใช้เขาใจร้าย เอ๊ะไม่เอาไม่ซื้อไม่สกินก่อนครับป้อมมันจะยืนล้ำๆข้างหน้าตรงนี้ในขณะที่ unit ของเราก็ยืนกันอยู่ตรงนี้แต่เราไม่กลัวครับป้อมล้ำหน้าใช่ไหมโอ้ถ้ามี skin สายฟ้าติดมาเนาะมันเลยนะ เอานักธนูยิงอะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเดี๋ยวก็แตกนะครับ เอาละป้อมจะอยู่หน้าหรืออยู่หลัง มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอ้าวแต่ของฝั่งเขานี่ป้อมเขาอยู่หลังครับ เขาโกงครับผมที่จะโกงอะไรผมนักหนาครับ เอาตีโดนป้อมอีกโถเอ้ย การที่มีป้อมอยู่ข้างหน้าแบบนั้นก็หมายความว่า เราจะใช้ป้อมรับศึกไม่ได้อย่างนั้นหรือ แต่ก่อนจะป้อมรับศึกอะไรครับ ไม่ต้องไปไหนไกลครับอยู่กันตรงนี้แหละครับ เอาอาชิดอนมาด้วย ตายจะเก็บเงินทันไหมคนเก็บแร่ตายไปเรื่อยๆก็ต้องสร้างไปเรื่อยๆนะครับ เขาทำอะไรเราไม่ได้ เพราะว่าเราโหดเราเถื่อนมาอีกแล้วมาแล้วคนเก็บแร่มาอีกแล้วครับนี่คือเหยื่อของเราครับ เหยื่ออันโอชะชึบโอ้โหโดนเราก็โดนเหมือนกันไม่เป็นไร ชึบหายโอเค มาแล้วครับอาชิดอนเรามายิงหน้าคนเก็บแร่เขาแล้วโอ้ยิงไม่โดนด้วยขอบคุณมากเพื่อนขอแบบแม่นๆเน้นๆเราเกือบหลบไม่ได้เมื่อกี้นี้ ชึบโชะหายไปก่อน โชะหายไปอีกหนึ่งเยี่ยมคนเก็บแร่ ตายกันไป ชึบชึบหายแล้วหลบลงมามันก็หลบไม่ค่อยได้หรอก ในเมื่อเรามาทางอาชิดอนใช่ไหม เราก็จัดอาชิดอนแบบยับยับครับ ให้เขาวนเวียนอยู่กับเราตรงนี้แหละวนเวียนวนเวียน โอเคตายไปครับแล้วก็ตีตัวนี้ชึบไม่โดนครับถอยกลับบ้านครับถอยดีไหมครับ ไม่ถอยครับ ตีป้อมเลยครับโอเคเราล่อมันไว้ แบบนี้ก็ได้อาชิดอนเขายิงเราไม่โดนนะครับ เราพิวครับ อยู่บนอยู่ล่างแบบนี้แหละครับเราจะสร้างอาชิดอนไปถึงไหนเนี่ยภารกิจสัปดาห์นี้นี่คือแบบว่าสร้างแต่อาชิดอนนะเนี่ยจะสร้างอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันชนะเถอะครับ เขาไม่ออกมาเก็บแร่เลยเพราะว่าอาชิดอนเรา ยืนอยู่หน้าบ้านเขาครับจ้องจะเล่นเขา พอก่อนโอเค เราก็พอบ้าง ให้เขาออกมาบ้างครับฆ่า unit เขาบ้าง มานี่ตามเรามาโอ้โหเขาไม่ออกมาครับ เขาไม่ออกมาครับผมโอเคไม่ออกก็ไม่ออกเมื่อกี้เราฆ่า เขาบาดเขาได้คนหนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเค เป็นผลงานที่ดี พี่อาร์มอยากได้คนเก็บแร่เขาอะเนี่ยไอ้คนนั้นอะโดนไหมครับโดนครับเยี่ยมครับ โอเคล่อมันออกมาแบบนี้แล้วเราก็ตีคนเก็บแร่โอเคครับ คนเก็บแร่ตีอีกทีดึงก็น่าจะตายนะกระโดดตีโชะไม่ตายครับเห็นเขาว่าตายโอ้โห ขอหนึ่งทีนะขอหนึ่งทีนะจืดไม่ถึงอีก ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะเดินมาจากข้างบนนั่นแหละครับคราวนี้ออกมาสองเลยยืนล้ำๆออกมาแบบนี้วิ่งล้ำๆออกมาแบบนี้แล้วกระโดดฟันแบบนี้ตายไปก่อนหนึ่ง ขอบคุณครับ แล้วก็ไอตัวข้างบนตัวนั้น หันหลัง เก็บแร่ไม่ดู ตายโอเค ทางฝั่งพวกนี้ก็เดี๋ยวมันก็โดนอาชิดอนเรายิงนั่นแหละครับโดนแล้วครับวิ่งกลับบ้านครับเอาละทีนี้ก็สบายแล้วหรือยังครับ สบายแล้วหรือยังไม่รู้ถอยก่อนครับ หันกลับไปยิงครับ แล้วก็ถอยครับแล้วหันกลับไปยิงครับ โอ้ยเขาไม่ออกมาแล้วครับเขาไม่ออกมาแต่เขามีจอมเวทครับ เรายืนรอไว้ก่อนครับเรามีตัวจูครับโอ้นักธนูเราเยอะครับ มามันแบบเบิ่มๆครับคือลือคือลือครับผมบอกเลย อาชิดอนไอ้สเปียร์ตอนตอนนั้นตายไปก็ทุกอย่างก็จบแล้วครับ โอเคจบครับจอมเวทเขาก็ตายครับนักธนูเขาก็พยายามยิงซอสวาดเรานะแต่ว่าไม่โดนครับเราพิวครับ นั่นแหละครับ กลายเป็นว่าภารกิจสัปดาห์นี้นี่ใช้แต่อาชิดอนเหรอเนี่ยโอเคใช้ได้อยู่เหมือนกันอาชิดอนนี่ยืนกันแบบดำมืดเลย เอ๊ะประมาณนี้นะครับกับภารกิจนี้นะเอ้าไอซอสวาดตัวนั้นเราดันตายไปอีกนึกว่าจะรอดโถ่แต่ไม่เป็นไรชนะเลย6นาที51วินาทีถ้าเล่นเป็นจอมเวทก็จะเร็วกว่านี้นะแต่นี่เล่นเป็นอาชิดอนนะครับแล้วครับนั่นคือภารกิจที่275 276นั่นเองเหล่าวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม